อ่ะเฮง แลมโบ้ พวกมาดูนกกันลูก ว่าครับไหนเห็นตัวไหม นั่นไง ในหนาคือเมาแท้ หน้าเมาหน้าหม้อมืด น้ำบ่อาบ เดินไปอาบก็บ่ไปอาบพี่น้องเออ ขนเปลี่ยนสีไหมล่ะ นี่นี่มันอยู่นี่ แล้วมองมาดูนี่มันอยู่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ เนี่ย โน่นมันจิ๊บจิ๊บอยู่น่ะ ไปละไปไหนละนั่นน่ะนั่น นั่น นั่น เห็นไหม เห็นตัวไหมนั่นน่ะ ไม่กลัวแล้วกลัวลัมโบ้ไปแล้วนะ ไม่กลัวลัมโบ้ทำไมเนี่ยนก ฮะ กลัวแลมโบ้ครับ นกมันกลัวแลมโบ้ มันมาแอบดูทุกวันเลย มันดูแลมโบ้แอบดูทุกวันเลยมันบอกกลัว กลัวแลมโบ้ครับ ไปใส่หมดละ ยินแต่เสียง มันไปไหนหมดวะแลมโบ้ เห็นตาหัง นอนจุงงงไง ฮะกลัวมันไหม กลัวไหมลูกอืม เน่าละ มือนี่ไข้แน่บ่ค่อยฮ้อนพี่น้อง ฝนตกเมื่อวาน ทางนี้มันมีอะไรทางนี้ก็ไม่มีนะ หยานลำโบมันนี่หมด อ่ะเฮงก็มาดูอ่ะดู เห็นไหม เห็นไหม น่ะ มันไปแล้วน่ะ มันไปแล้วน่ะ ย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละพี่ เล่นเข้าเล่นออกอยู่นี่แหละ อ่ะ แห้ง อยากดูนกเตอ เบิ่งเมื่อยแล้วก็นอน เบิ่งนกเมื่อยแล้วก็นอนเห็นตัวไหมลูก หาตัวไม่เจอได้ยินแต่เสียง ตัวมันไปไหนหมดอ่ะมันก็กลัวหนูสิ มันก็กลัวแลมโบ้กลัวพี่เฮง กลัวพี่เฮง เฮงรูปหล่อ ไปละจ้าพี่น้องคลิปนี้แค่นี้กันนะคะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่มารับชมนะคะ